ปะแล้วตอนที่น้องซีนสั่งชามใหญ่อะ เป็นไงครับ คุณแม่ก็เลยบอกว่า เออ อีกสักชามก็ได้มันอร่อยดีอะไรอย่างเงี้ย จากนั้นใส่อะไรต่อครั้งสุดท้าย
น้ำปลา
แล้วคุณแม่ก็เจอ
ลูกจะหิวแค่ไหนยังไงลูกไม่แวะร้านนั้น
มิซอลซีล TV
เอาละค่ะน้องซีนเรามาตรวจ ATK นะคะ อันนี้คือตรวจที่โรงเรียน ปึ๊บ โอ้ มาแล้ว เจ็บไหม
จักรจี้
ฮะ
จักรจี้
จริงเหรอ
กระชากน้ำตาเลย
<laughs> อัน
ไม่รู้เจ็บไหมน้ำตาไหลเลย
โอเค นั่งลงก่อน เดี๋ยวรอผลนู้น
ไม่ถ่ายก็ถ่ายนั่นแหละ เหี้ยมากเลย
ถ่ายคนหล่อไง
ไม่ขึ้น โอ้โห
ทุกคนวันนี้นะเราก็ ไปตรวจโควิดมาใช่ไหม สรุปก็คือผลก็คือเป็นไงครับ ติดไหม
ติดโค
ฮะ
ติด
ติดโคเลย
โควิด อะไรนะแก้ว
<laughs> วันนี้นะน้องพี่ซิงเขาก็ไปตรวจมาก็ไม่เจอเชื้อนะ แต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งเว้ยที่ เราช็อกมาก เพราะว่าก่อนที่เราจะไปตรวจโควิดเราไปกินอะไร
ข้าวมันไก่
ก๋วยเตี๋ยว เฮ้ย เอาดีๆดิอ่ะสรุปก็คือเราไปกินอะไรกันพี่ซิน
ก๋วยเตี๋ยว
แล้วปรากฏว่าตอนไปกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จปุ๊บ เรากินไปกี่ชามแล้วนะ พี่ซินกินกี่ชามมาเนี่ย
ไม่รู้จำไม่ได้3 4
พี่ซินกินหรือแม่กิน ตอนแรกพี่ซินสั่งเผ็ดมา
ไม่รู้
แล้วพี่ซินก็กินไม่ได้ แล้วก็สั่งชามเล็กมา1ชาม แล้วก็ชามใหญ่อีก1ชามใช่ป่ะ แล้วตอนที่น้องซีนสั่งชามใหญ่อะ เป็นไงครับ คุณแม่ก็เลยบอกว่า เออ อีกสักชามก็ได้ มันอร่อยดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วแม่ก็เลยคิดว่า งั้นเรามาปรุงเครื่องปรุงสักหน่อย ขอแบบเผ็ดๆเลย เพราะไม่อยากกินอะไรเผ็ดๆ แม่ก็เลยเปิดฝาเครื่องปรุงมาป๊าบ ใส่พริกไปปุ๊บ จากนั้นใส่อะไรต่อครั้งสุดท้าย
น้ำปลา
แล้วคุณแม่ก็เจอ
หนอน หนอน
ไอ้ทุกคน ไข่หนอนเต็มน้ำปลาไปหมดเลย คือแบบ ขาวแบบว่าตอนแรกอ่ะ คุณแม่นึกว่าขี้เกลือเกาะอยู่ แต่แม่ก็งงว่าขี้เกลือทำไมมันลอยอยู่ในน้ำปลา แม่ก็เลยส่องเข้าไปใกล้ๆอะทุกคน แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก เพราะว่าพอแม่เจอเห็นเสร็จปุ๊บแม่เข้าไปดูแม่ก็บอก พี่ซีนหนอน แล้วแบบแม่ก็หันไปมองหน้าพี่ซีนใช่ป่ะแล้วแม่ก็เลยหันไปบอกแม่ค้าบอกว่าพี่คะมีหนอนด้วยแล้วเขาก็เดินมาหยิบไปแล้วเขาพูดอะไรกับเราปะ
ไม่เขาก็มองหน้าเราแล้วก็สื่อสารทางโทรจิตแล้วเขาก็หยิบอันใหม่มาให้เราแล้วมองหน้าเราแล้วก็ไปเลย
ไม่พูดเลย แล้วคิดดูสภาพนั้นคือใครจะกินลง ปกตินะแก้วเวลากินก๋วยเตี๋ยวแล้วแก้วปรุงปะ
ปรุง
และถ้าปรุงขึ้นมาแล้วเจอไข่หนอนแบบเนี้ยกำลังจะปรุงเป็นแก้วแก้วกินต่อปะ
กิน
จริงเหรอ
ไม่รู้หรอกใครจะดูออก
จริงเหรอแต่ถ้ารู้ว่ามีไข่หนอนอยู่ในนั้นอะแล้วแกจะกินลงไหม อยู่ในขวดน้ำปลาที่กำลังจะเทอะ
ถ้าไม่กำลังจะเทอะเทลงแต่ถ้าเป็นลิฟต์
แล้วมีเขาเอาขวดใหม่มาให้แก้วอะแก้วจะรู้ได้ไงว่าขวดนั้นไม่มีแมลงวันเกาะแล้วจะเป็นไข่หนอนอยู่
อ๋อ
กินไม่ลงอ่ะ
ก็ดีออก
ดียังไง
น้ำปลาผ่านหลังหนอนไง ว่าฉันเป็นคน
<laughs> แล้วก็คือตอนแรกเราจะตั้งชื่อร้านว่าร้านปากทางโรงเรียนตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำปลาตาหนอน ซึ่งจริงๆในเหตุการณ์พวกนี้นะปกติเรากินก๋วยเตี๋ยวเราเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้บ่อยมากครั้งแรกเราเจออะไรพี่ซิน
มา
เห็บหมานะคะ แล้วเราก็เรียกก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นว่าก๋วยเตี๋ยวเห็บหมามาตลอด ร้านที่สองอันนี้เป็นร้านประจำของเราเหมือนกันเราเจออะไรพี่ซิน
เล็บอยู่ในจาน
เล็ บคนนะคุณคนแล้วเล็บคือดำปีมาก
คือหลังจากนั้นก็คือลูกปฏิญาณกับตัวเองเลยลูกจะหิวแค่ไหนยังไงลูกไม่แวะร้านนั้น
อยู่ในจาน <laughs> ใช่ค่ะและนี่คือครั้
คือมันอยู่บนช้อนเราแล้วอ่ะ
งที่สามก็คือเราเจอน้ำปลาตาหนอนเข้าไปเพราะฉะนั้นนะแล้วมันทำให้เราคิดว่าร้านก๋วยเตี๋ยวนะคือเราจะต้องดูให้ดีนะคะเพราะว่า อันเนี้ยส่วนใหญ่แล้วมันเป็นร้านประจำเราทั้งหมดเลยนะ ร้านสองร้านนะเป็นร้านประจำของเราส่วนร้านนี้เราคิดว่าถ้ามันอร่อยเราก็คงจะเป็นร้านประจำสุดท้าย ประจำไหม
อยู่ได้ไม่ถึงเดือนนะ
<laughs> แต่มันเป็นร้านประจำของหลายๆคนนะมันเป็นร้านที่แบบ เอาเป็นว่าเขาแวะกันบ่อยแล้วกันนะแต่เราจะไม่เอ่ยนะคะเพราะว่ามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ
มันจะเสียหายเขา
ใช่ก็สำหรับวันนี้นะเรามาแชร์ประสบการณ์นะคะระทึกให้ฟังเนาะก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนดีกว่า
บ๊ายบาย
ไว้มีเหตุการณ์อะไรจะเล่าให้ฟังอีกนะคะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย